ถ้าปู่เห็นเอฟซีหลายคนถามหาเหรียญปู่ตอนนี้ปู่หมดหร้อยังที่ฟันเกล็นนิดเดียวเองไม่กี่องค์เลยรวมไม่พอในย่ามปู่เหรอหมดหร้อยังปู่เหรียญปู่ในย่ามปู่เหรียญเหลือแค่สองเหรียญรุ่นรุ่นกายทิพย์เหลือแค่สองเหรียญเหลือแค่สองเหรียญเท่านั้นในย่ามคือเหลือหมดแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วอืเหลือแค่สองเหรียญแค่นั้นเองครับ สองเหรียญสุดท้ายสองเหรียญสุดท้ายสองสองอะไรสองสองปูไม่ให้ใครแล้วสองเหรียญสุดท้ายสองเหรียญสเหรียญสุดท้ายสองเหรียญสุดท้ายได้ใพี่ดสองเหรียญสุดท้ายสองเหรียญสุดท้ายแล้วสองเหรียญสุดท้ายไม่มีแล้วที่ยังมีเหลืออยู่บ้างก็คืออยู่กับทิพนช่องกุ้จับพญานาคกับมณีจันแนลอืม่าจะเหลือไม่ถึง ห้าอันมั้งองมั้งหมดจะนมดแล้วปูก็เลยถามต่อกลัวไม่พอก็เลยถามเจ้าก่อนอยู่กับปูแค่สององค์แค่นั้นสององค์จริงจริงมีแล้วสององค์เหมือนหลวงเหมือนปูฝันกับหลวงปูสวงเราปูมือมีสององค์เออมีสององค์ก็เลยต้องเก็บใบสองต้องเก็บว้สองอ๋อก็เก็บว้สองเอาสองเก็บไว้เอาสองเก็บไว้อ๋อเอฟปูถวายขคงนี่ถ้าเอฟซีเขาถวายปูมี เหรียญอะไรให้ F4 ไหม4 0 0าเนี่ยมีเหรียญมีอะไรให้ f ีไหมหรือว่าตามสาัทธาถ้าถ้าถวายเขาหนึ่งอันปู่จะมีเหรียญพิเศษให้เหรียญพิเศษให้เหรียญพิเศษให้จริงๆครับรอดูว่าเหรียญอะไรจะพิเศษรอแบบทีหลังอ๋อครับปู่จะมีให้นะครับระคังด้วยแล้วก็คองด้วย ปูจะมีพนะิเศษให้เป็นสภาพหนึ่งอันนะหนึ่งอันนะครับนนะจะภาพอืมก็ได้ครับอือครับโอเคครับปูสาธุสาธุครับปูจาจ้าปูได้มาที่ถ้รนะครับหลังจากที่ปูปฏิบัตินานมากแล้วปูได้เข้ามาที่ที่อยู่ปฏิบัติสาธุสาธุสวัสดีครับปูปูมา ตั้งแต่ที่ปูไปนานแล้วนะครับคุณผู้ชมปูก็มาที่เดิมปูปฏิบัติก็ปูไปประเทศกัมปูชานะครับแล้วก็คือปูไม่อยากให้ลูกศิษย์ลูกหาได้มาเยอะปูยังปฏิบัติอยู่ก็เลยไปประเทศกัมพูชาไม่ได้บอกใครแม้แต่ทิศพันปูก็ยังไม่บอกไม่ไว้ใจ <laughs> กลัวเอฟซีมาเยอะสวัสดีคุณชมสวัสดีเอฟซีทุกท่านพบกับผมทิศพันชองคุมทรัพยานาคนะครับ ครับวันนี้วันที่เก้านะครับคุณผู้ชมตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดนะครับปู่มาปฏิบัติที่นี่แล้วก็เป็นวันอีกวันหนึ่งนะครับที่ปู่มาที่นี่หลังจากที่ออกจากปฏิบัติธรรมนะครับปู่เคยบอกว่าฝันขับรถคันนี้ชนต้นกล้วยนะครับชนต้นกล้วยแล้วก็ตัดต้นกล้วยออกนะครับเลขจะออกหรือเปล่าสามหกแปดหกนะครับเนาะก็ลองดูนะครับทะเบียนรถของปู่สามหกก็สวยเด้อนะครับสามหกอ่ะก็ เปลี่ยนรถปู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปตามความฝันของปู่นะครับปู่จะเล่าความฝันให้เอฟซีได้ให้ฟังแล้วก็ตีความฝันไปด้วยกันนะครับพราบว่าปู่ฝันนะครับตอนนี้ก็ขึ้นไปด้านบนกันนะครับปู่ขึ้นอยู่ด้านบนนะครับหลังจากที่ปู่ได้ปฏิบัติแล้วก็ไปประเทศกัมพูชาเมื่อไปประเทศกัมพูชาแล้วปู่ก็มีโครงการอยู่นะครับคุณผู้ชมโครงการว่าปู่จะถวายของ จำนวนกี่อันไม่รู้นะครับแล้วถวายละครังใหญ่ด้วยที่ประเทศกัมพูชาและปูจะมีโครงการไปบ้านเกิดของหลวงปู่สวงนะครับนะไม่แน่ใจวัตถุดิบจะได้ไปด้วยหรือเปล่าทีมงานจะได้ไปด้วยหรือเปล่านะครับแต่จริงก็อยากจะไปจะไปทำพาสปอร์ตนะครับจะได้ไปไปตามย้อนรอยหลวงปู่สวงนะครับที่ประเทศกัมพูชานะครับไปแน่นอน,นครับ ถ้ามีวาสนาสาธุทาทุหลวงปู่อาจจะอยากให้ไปหรือเปล่านะครับเราไปดูกันครับกับปู่เกษตรนากับปู่ต้องขอบคุณเอฟซีนะครับที่ให้แผงโซล่าเซลล์มาด้วยนะครับอ่ะติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับปู่สวัสดีครับผมครับผมสวจิตาคุณเจริญธรรมบารมีเศรษฐีชอบคุณรัพยานาเศรษฐีวันนี้ อจะเป็นเศรษ<า>ฐีง,งวดน,นี้แหละปู่งวดน,นี้แหละจะเป็นเศรษฐีง,งวดน,นี้เยใครเป็นเศรษฐีทุกคนใครร่ำรวยทุกคนใครมีโชคมีลาบทุกคนอยากได้ก็ซื้อเอาไม่อยากได้ก็ออกไ,กไม่ต้องซื้อนะปูน่นาะวันนี้รวยไม่ใช่พรุ่งนี้รวยนะเพราะพรุ่งนี้ไม่มีอยู่จริงต้องรวยทุกวันวันนี้ต้องรวย ทำงานก็ขอให้รวยใช่ไหมจ้าเออครับทธุรกิจก็ขอให้รวยให้วันนี้รวยไม่ใช่พรุ่งนี้แล้วก็ว่าถึงพรุ่งนี้คือใดก็ไม่ไม่ไม่ถึงสักทีเดินไปไม่ถึงพรุ่งนี้สักทีถึงแต่วันนี้เองนอนหลับตื่นมาก็เป็นวันนี้นะวันนี้รวยใครจะดูคลิปนี้ก็ขอให้รวยวันวันนี้แล้วก็ทุกทุกวันสาธุสาธุ ปูปฏิบัติตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดแล้วก็ปูไปอ่าเอฟเอฟซี F F C, ลกูกศิษย์พระไปประเทศกัมพูชาเพราะว่าปูไปปูจะไปทําบุญที่นู่นปูก็เลยต้องไปดูดูก่อนแล้วก็จะลงไปดูอีกออาลงไปตรวจพื้นที่อีกค่ะบอืมง่าจะอีกไม่กี่วันอันนี้ปูฝันด้วยหรือว่าเป็นในมิตของการปฏิบัติที่ปูว่า,วาเห็นปูว่าจะถวายคองกับถวายระคัง หลวงปู่บอกต้องไปทำอ๋อหลวงปู่สวงอืมอจําได้ไหมที่บอกว่าให้ตายพร้อมกันอ,อืมแต่นั้นตอนนี้ปู่ก็เลยต้องทํากุศลทํากุศลให้ถึงพร้อมออยเตียนสรูลเออแล้วทีนี้เป็นการให้ทานทํานุกบารุงศาสนาอือ ราะว่าปู่ไปดูแล้วที่นู่นยังขาดอะไรอีกมากมายแม้แต่ไฟฟ้ายังไม่มีเลยยังจุดตะเกียงเลยโอที่โบราณมากโบราณมากออืคือเป็นวัดที่จะบอกว่ากันดานก็มากมากมากกว่าบ,บ้านเราอีกไฟฟ้ายังไม่มีใช้ระฆังยังใช้จอบตีโอ,อปูออ่ใส่กระทะรถยนต์ตีอ่ะอใช้ระฆังนะ่ะแทนคองอ่ะค่ะอือหรือผานไทยนะ่ะค่ะเออนั่นแหละเขาแทนนั่นตีแทนอือ มาปู่ไปดูแล้วก็เลยปรารกกับลูกศิษย์หลายๆคนปูจะไปทําบุญที่วัดประเทศกรัรมพูชา21วัด21วัด21วัดไม่ใช่จะมาสองหนึ่งบ่21 คอลอยๆยี่สิบเอ็ดวัดเออชอบมาตามปากตาใหญ่ยี่สิบเอ็ดวัดยี่สิบเอ็ดวัดแล้วทีนี้ก็มีระกคังหนึ่งใบใบใหญ่ใบใหญ่จะเอาไปไว้ที่หอระกคังที่นู่นมีวัดหนึ่งที่ทําหอระกคังเสร็จแล้วแต่ยังไม่มีระกคังก็เลยจะไปถวายระกคังแล้วก็คของของกว้างเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยเมตรยี่สิบ เม็ดยี่สิบหนึ่ง่นหึงจุดสองศูนย์โอ่น่าจะมาก่อนเราฝูหนึ่งเม็ดยี่หนึ่งเม็ดยี่สิบเซนหทั้งหมดยี่สิบเอ็ดอันยีคือยี่สิบเอ็ดวัตยี่สิบเอ็ดวัตอืมจากนั้นท่านใดที่รับชมดูอยู่จะร่วมทําบุญอนุโมทนาคลองเพื่อที่จะเอาไปถวายวัดที่ประเทศกัมพูชาซึ่งเป็นบ้านกําเนิดบรรพบุรุษ ของลวงปูแล้วก็ชองปูเองอเพราะว่าเราก็มีต้นกําเนิดมาจากติดติดเวียดนามคือติดเวียดนามอันนี้จะลงไปใกล้เวียดนามเลยนะเขาเรียกว่าอ่าเขมรกรอมเราต่งกรอมอืมอเจ็บเวียดนามติดเวียดนามติดเวียดนามอืมครั้งแรกเขมรลือดเอะเขมรกรอมติดเวียดนามอืมเพราะฉะนั้นเป็นพื้นที่ที่ยังกันดานมากทีนี้ปูก็ ปรารบกว่าจะไปถวายของ21วัดทั้งหมดบนใหญ่ในครั้งเดียวนะ็1วัดของเนี่ยอันละ4,005 4,005อืถ้าใครจะเป็นเจ้าภาพเราก็จะเขียนชื่อใส่ของหนึ่งอัน4 0 0าแล้วก็จะมีถวายข้าวสารด้วยถวายข้าวสารให้วัดทั้ง21วัดเหมือนกัน,นก็นนกคือเราอ๋อครับเอ่อก็เราตั้งไว้ตอนนี้วัดแล้วก็อบแล้วก็ของหนึ่งอันอืม น,นท่านใดที่จะร่วมบุญทําบุญข้าวสารหนึ่งกระสอบก็ได้กระสอบน่าจะไม่เกินพันสองร้อยบาทต่อหนึ่งกระสอบอืมไม่เกินนี้ของก็อันละสี่พันห้าร้อยบาทของหนึ่งอันถ้าใครจะเป็นเจ้าภาพหนึ่งอันก็ติดต่อมาทางที่ช่องกลุ่มทรัพย์กับมณีชาแนลได้เลยหรือจะร่วมคนละห้าบาทสิบาทร้อยหนึ่งก็ได้อืมแล้วแต่ศรัทธาบุญใหญ่ในครั้งเดียว อทําที่ไหนก็ได้บุญอืเพราะว่าปู่เล็งเห็นแถวนี้ก็มีเยอะแล้วมีทุกวัดบางวัดมีสามสี่อันเออเยอะแต่ที่นู่นไม่มีเลยยังใช้จอบตีใช้จอบเออยังใช้จอบตียังใช้จอบตีแทนเลยอือปู่ <c oughs> ก็เลยอยากจะทําบุญใหญ่สักครั้งหนึ่งเพราะว่าถึงเวลาแล้วหลวงปู่บอกว่ารอตายพร้อมกันก็ไม่รู้ตายวันไหนดอก <c oughs> อือเราทํากุศลให้ถึงพร้อมแล้วก็ทํานุบํารุงศาสนา อืมจะได้ดึงคนเข้าวัดในพื้นที่นั้นด้วยครับถ้าครบยี่สิบเอ็ดอันเมื่อไหร่ก็จะก็จะไปไปเลยต้องไปต้องรอให้ครบก่อนอ่าก็แค่ยี่สิบเอ็ดอันเท่านั้นนะไม่ให้เกินไม่เกินแค่ยี่สิบเอ็ดอันถ้าใครอยากเป็นเจ้าภาพก่อนก็มีสิทธิก่อนนะครับแค่ยี่สิบเอ็ดอันมาจองก่อนได้ลงรายชื่อไว้เพราะว่า ปูต้องต่างคล้องนะเพราะว่ามันเยอะมันไม่ใกลน้อยยี่สิบเอ็ดอันก็เยอะนะปูน้ต่างอยู่ร้านเดียวยี่สิบเอ็ดอันแล้วให้ก็ปักชื่อให้ด้วยพร้อมตอนนี้ก็มีติดต่อมาประมาณสี่อันละสี่อันแล้วอ๋อจนเหลือประมาณสิบกว่าอันยี่สิบเอ็ดเอามาสี่ก็จะเหลือเหลือเท่าไหร่เหลือสิบเก้านะสิบหกเนี่ยเนี่ยโอ้ยเม็นเลย็ดสิบเอ็ด สิบส <16, 17. S 2> ิบหกสิบเจ็ดี่เหลือสิบเจ็ดนะครับเหลือหนึ่งเจ็ดเหลือแค่สิบเจ็ดอันถ้าใครจะจองมาก็ก็ติดต่อได้เลยอันละสี่พันห้าหรือจะร่วมทําคนละหบาทสิบาทคนลาร้สองรอยเดี๋ยวจะร่วมเจตนาทําบุญเข้าสารก็ได้ว่าจะนุ่นอดอยากมากจริงๆเ,เอขอาดแคลนมาก<ๆ>มากูไปเห็นแล้วสงสารเกิดความเมตนาเกิดความเมตตาขึ้นอืม หลวงปู่บอกว่าจะต้องไปที่นูน่นมาบังเกิดหลวงปู่ที่นูน่นอ๋อหลวงปู่ยังให้ไปหลวง,งปู่ใหญ่แล้วนี่แหละครับหลวงปู่สวงนะครับคุณผู้ชมวคนลุกแค่พูดอีกคนลุกเลยคลองเนี่ยถ้าใครได้ถวายคลองเสียงดงดังเสียงเพราะไม่มีอะไรเพราะเท่าเสียงคลองและคลองเสียงเพราะมากเทวดานี่ชอบเทพเทวดานี่ชอบเสียงคลองเสียงระคังเพราะ ระคังหนึ่งใบเท่านั้นระคังเอาแค่หนึ่งใบอืมระคังแค่หนึ่งใบใบเท่าไหร่ใบใหญ่ใบใหญ่น่าจะใบละหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทไม่เกินหมื่นห้าใบใหญ่นะใบใหญ่อืมแค่นั้นระคังแค่อันเดียวอันเดียวของยี่สิบเอ็ดอันของยี่สิบเอ็ดอันอืมนะถ้าใครจะเป็นเจ้าภาพระคังก็ได้เลยอือนะครับหมื่นกว่าบาทนะครับเจ้าภาพเดียวเอาแค่คนเดียวนะครับ จองมาได้เลยแต่ถ้าไม่ทันก็เอาเป็นคล้องค้างในหมื่นห้า้องในสี่พันห้าใครนั้นระครมีแค่อันเดียวอของที่สิบเอ็ดอันมาล 4, แล้วสี่เหลือสิบเจ็ดอันถ้าใครจะร่วมถวายกับปูร่วมสร้างอันที่สอกับปู่ทำนุบำรุงศาสนากับปู่เพื่อให้ศาสนาได้อยู่ให้ครบห้าพันปีก็มีอจะพวกเรานี่แหละได้ช่วยเหลือเกื่อหนุนศาสนา อให้อยู่ไปได้ครับจะภาพท่านไรที่จะไปร่วมก็มาร่วมได้ก็ไปไปได้ไปได้ไปได้วยกันได้ไปทางช่องปูไปช่อง,งสงามไหมปู่ไปทางช่องสงามก็ปู่ไปจริงไหมทําจริงไหมก็รอติดตามดูอืมครับก็มาร่วมได้หรือไปไม่ได้ก็ไอ้อทีมงานเราเป็นสะพานบุญให้เนะปู่เนาะเป็นสะพานบุญให้ออืมอยังเราตายไปแล้ก็เอาไปไม่ได้หรอก เราะยังฝากไว้ในวัดในว่ารุ่นต่อรุ่นช่วยรุกช่วยล้านครับอ่ะอันนี้ก็ฝากเอฟซีทุกคนทุกท่านเดิมมีจํานวนจํากัด<ม>ก็ <ขอ S 1> ให้ถ้าใครทพ่ร่วมบุญก็ขอให้ชัวใยด้วยเบอร์ครับเดีย๋ยวปูลเล่าความฝันนิดนึงนะชาวไทยให้ฝันกับขับรถชนกล้วยขับรถชนกล้วยซื้อแค่นั้นกระเพราสามหกตัวเดียวถ้าจะซ สามหกถ้ามีขึ้นมีลงก็ที่หกสองหกจะเอาที่สามหกเป็นหลักสามหกเป็นหลักฟันว่าขับรถชนต้นกล้วยรถปูดีทะเบียนนะปูแปดหกสามหกแปดหกสามหกสามหกแปดหกสามหกแปดหกข้างน้าแปดหกสามหกข้างาสามหกอเอาสามหกแปดหก เคยนล้แหละอืมไม่ต้องอะไรมากหรอกถ้าถูกไปถูกอืมถ้าไปถูกก็เรางวดหน้าต่อไปเรางวดหน้าต่อไปอยังมีอีกเสมอ <c oughs> อืมเราอย่าไปท่อเราอย่าไปถอยนักสู้ก็มีตัดแหล <c oughs> ลงทุนมาเยอะลงทุนมาหลายปีเราเก็บคืนบ้าง <c oughs> <c oughs> ปู่ต้องให้คืนบ้างแล้วอืแล้วที่ปู่ปฏิบัติอยู่นี่เป็นไงบ้างที่ปู่ไม่ไม่คุย ปิดวาจาแล้วไม่ฉันอะไรเลยเป็นไงบ้างปู่อันนี้เราประสบการณ์รในเอฟซีเพราะว่าการปฏิบัติเราส่งกําลังสมาธิไว้ก็จะไม่รู้สึกหิวไม่รู้สึกร้อนเพราะว่าเราอยู่ในกําลังสมาธิตลอดเวลาเราไม่รู้หรอกว่าเช้าว่าย็นอืมไม่รู้เวลาด้วยไม่ได้นั่งดูเวลานั่งสมาธิอย่างเดียวอืมปู่ไม่โอามาไม่เห็นตะวัน<ม>แสงอาทิตย์เลยไปช่วยต,ตกใจ การที่เราภาวนาสมาธิก็เหมือนแบตเตอรี่โทรศัพท์เรานี่แหละถ้าเราใช้งานบ่อยๆแบตมันก็หมดฉะนั้นจิตเราเหมือนกันสมาธิเราเหมือนกันถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ภาวนาไม่ได้นั่งสมาธิมันจะรับลูกศิษย์จนเราไม่มีเวลาปฏิบัติจนทําให้เราจิตใจไปทั้งโลกมากกว่าอืม คนมาก็รับคนมาก็รับเราไม่มีเวลาที่จะชัดแบบให้ตัวเองอืชัดพลังจิตให้ตัวเองฉะนั้นเราต้องลึกวิวกเก็บบาราจารําสมาธิปู่ก็เลยต้องมาปฏิบัติอืมแลวทําให้ปู่รู้สึกนิมิตเห็นหลวงปู่สวงสถานที่ดินแดนของปู่แล้วก็หลวงปู่สวงว่าลําบากมากตามวัดต่า,ตามวานเนาะ ลำบากจริงๆเนะปู่นะทั้งลำบากจริงๆอยู่นี่ยังมีนักอยู่นี่ยังยังถือว่ามีมีมากกว่าที่วัดนูนนยังไม่มีเลยอรงนี้มีไฟแล้วอยู่นู่นไม่มีไฟอืมแสงเทียนแสงตะเกียงเอาเหมือนที่ปู่มาปฏิบัติแหละทําไมถึงชอบแสงไฟแสงตะเกียงมันทําให้เราถอยออกมาคําว่าถอยออกมาถอยออกจากทุกอย่างความสะดวกความสบายความเจริญรุ่งเรืองเราถอยจิตออกมา ใจถ้าเราเก้าไปสู่สิ่งเหล่านั้นจิตใจเราก็จะไปในแบบนั้นก็จะไปในสงังคมมากดังนั้นเราต้องถอยออกมาอืเพื่อให้จิตใจเราสงบพอจิตใจเราสงบเราก็จะมีปัญญาเมื่อมีปัญญาปัญหาที่เกิดขึ้นเราก็สามารถแก้ไขให้ตัวเองได้แล้วก็ลูกสิ์ได้ช่วยเหลือลูกสิ์ได้ทับปูไม่มี พลังสมาธิหรือสัจจะเวลาพูดอะไรไปมันก็ไม่น่าเชื่อถือในศักดิ์สิทธิ์ถูกไหมครับอืมฉะนั้นการปฏิบัติย่อมมีมารมารมาในทุกรูปแบบแหละเออแต่ว่าจิตใจเราจะนิ่งหรือเปล่าจิตใจเราจะทนหรือเปล่า มีทั้งคนรักมีทั้งคนเกลียดมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบอยู่บนโลกใบนี้อือก็เหมือนมีทั้งคนผิวขาวผิวดำคนเตื้อ,คน,อคนสูงอืคนรวยคนจนอืมแต่นิ้วมือเราทำมายังไม่เท่ากันเลยครับอืมก็ให้แยกแยกออกอืมนิ้วมือเราเกิดมาไม่ได้มาเสมอการสินะอืม ในใจิตใจคนก็มีรูปแบบทั้งชอบในการปฏิบัติของเราทั้งไม่ชอบในการปฏิบัติของเราเพราะว่าบางคนก็บอกว่าศาศาสนาพุทธไม่ได้ซ้อนแบบนี้ไม่ได้ทําแบบนี้นั่นคือความเข้าใจผิด,ดการปฏิบัติเราหาทางสงบได้ด้วยตนเองเหมือนนักธุรกิจ ที่เขาลงทุนทําธุรกิจเห็นไหมเขาก็ดิ้นรนหาทําธุรกิจของตัวเองจนเห็นตัวเองว่าทําธุรกิจนี้สําเร็จการปฏิบัติเหมือนกันเราหาเส้นทางที่เราคิดว่าเราปฏิบัติได้ปฏิบัติชอบปฏิบัติแล้วมีความสุขปฏิบัติแล้วรู้สึกสงบเราก็ต้องหาสิ่งเหล่านั้นทางเหล่านั้นที่จะทําให้เราปฏิบัติได้อืม เราจะไปอ่านหนังสือไปะไตรปิดกเป็นพันเล่มมันก็อ่านจบแค่นั้นแหละถ้าเราไม่ยังไม่ลงมือถูกไหมอืมเราก็ได้แค่ความรู้อืมเพราะนั้นวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนฝากบุญฝากกุศลให้ท่านทั้งหลายที่รับชมรับฟังอยู่ทางช่องผมทรัพยานาคมณีแชนแนลอืมกูขอเป็นสะพานบุญในการ ทำนุบำรุงศาสนาก็ขอให้ทุกคนมีความจุขความเจริญขออาราธนาบารมีหลวงปู่สวงมาประทานพรให้ทุกคนทุกท่านมีเงินมีทองมีโชคมีลาบการงานเจริญรุ่งเรืองค้าขายให้ร่ำรวยซื้อหวยขอ้ถูกหวยสา,ามตัวสามหกสามตัวสามหกร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุ